บักไงเลยบักไงเลย แน่นอนแน่นอน ปลาดปลาตองไงพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ อายะเลยครับพี่น้องครับ เอาเพิ่นสรุปให้แล้วเด้อครับหนองหวายสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองร้อยกับร้อยหนึ่งครับ
อ่าสองร้อยกับร้อยหนึ่งเนาะหนองหวายบ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม
โอเคครับ
ใส่ฝา
อ่ะนี่แหละครับทีมงานนครดงภูบัญจัดอ่ะ โอ้ได้หลายเลยครับพี่
เนาะป๋า ใจเย็น
เป็นหนองธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
นิ่งๆเอาไว้รอสวน
โอ้ ทางนี้นี่คักๆเลยพี่น้อง โอ้แน่นอนแน่นอนเป็นลายแห้ง เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง หลายเลยครับพวกนี้ปุ่นปุ่นปุ่นเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง อือหือ ปุ่นปลาตองไงพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวปลาตองไงเด้อครับคนนี้
เดียวได้สิถือว่าหนอดท้องยังบ่ถูก หวานให้ที่ยนต์เลย
อ่าของงานต้องถูก
<laughs> เห็นเราซาเอาเหลือ ผู้เวียนแล้ว คนเบิ่งแล้วมันอดบ่ได้เนาะ แก ดีอะไรก็โดดใส่แล้วไปซอย ปบแห่สาวเหลืออดบ่ได้วะ
โอ้เดี๋ยวปลาตองไงตัวนี้ ปลาบักไงเลยบักไงเลย แน่นอนแน่นอน อืมเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ โอ้เราได้ตัวบักไงเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ ปลาปลาตองไงพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ช่วงนี้บุ้ยไฟอยากจับแง่ทีเนาะปลามันนี่ ปลาอยู่นี่บูนปลาอยู่
อ่ะนี่แหละครับทีมงานนครดงภูบัญจัดอ่ะน้องต่อไปนี่น้องไหนเนาะครับน้องต่อไป
เดี๋ยวต่อไป ปฏิภาพพี่น้องไปลงครับน้องหวายครับ
น้องหวายบ่ครับ
แมน
บ้านใดตำบลใดครับ
น้องหวายบ้านโคกจานครับผม
โอ้น้องหวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำหนดมือแน่นอนครับ
น้องหวายบ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะน้องต่อไป
ครับผมน้องต่อไปเดี๋ยวเรากำหนดมือให้แน่นอนครับ
อ่าทีม ครับ น้องต่อไปของทีมงานนครดงเนาะครับเนาะ
น้องนั้นมีเฮ่ครับผม
โอ้เพิ่นว่ามีเฮเลยน้องนั่นพี่น้อง
มีเฮ่ใส่สามสิบบวกครับบึ้
โอ้ เตรียมงานเตรียมพร้อมเด้อครับพี่น้องครับ น้องต่อไปของ โอ้คน โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ อายะเลยครับพี่น้องครับ อายะศิลป์
เฮ้ยเฮ้ย หัวปลา
บรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับ
ทำไรแล้วบ่
ทีมงานนครดงเพิ่นจัดนะครับพี่น้องครับน้อง บ้านหาดตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับพี่น้องครับจากหนองนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เป็นแหล่งอนุรักษ์นะครับหนองธรรมชาติเลย
นั่นบ่ เอาอีก
เอาเพิ่นสรุปให้แล้วเด้อครับหนองหวายสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิบเอ็ดมีนาครับผม ราคาสองหนึ่งครับผมสองร้อยกับร้อยหนึ่งครับ
อ่าสองร้อยกับร้อยหนึ่งเนาะหนองหวายบ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม
โอเคครับ นั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นแจ้งข่าวแล้วเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปอยู่นี่ก็เตรียมความพร้อมเด้อครับหนองบ้านโคกจาน ครับวันที่สิบเอ็ดเพิ่นว่า
ปลาแนวนี้คือยังสีดำ
โอ้พี่พี่น้องมันมันมัน ฮะ เป็นยังไง
บ่ท่านบ่ท่าน
บ่ท่านบ่